นี่น่าพี่น้องหน่องใหม่เนาะพี่น้องตัวนี้มันยังหน่อยเนาะตัวนี้ตัวนี้มันลูกมันเนาะมะฮองปัตตานีเอาเนาะนี่าเบิึงตัวนี้เนาะฮาซิหาน่องใหม่เนาะมือนี่เอามือแกงกินเนาะในเนาะทุกคนใหญ่บ่มีเต็นน่องใหม่เนาะนี่ซัมสิกินพี่น้อง Sweat her in. Some sick luôn lắm bỏ qua pinot. Oh, nọ tên đôi nyang huy. nhảy pinot, mày. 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 แกงเด็ดเด็ดไปแกงตอนแรกเลยเนาะโอ้ลายลีนเนาะพี่เนาะนี่ก่อเดียวนี่เป็นเลือกขี้อ่ะเนาะพี่เนาะเนาะมาเบ่งนี่เนาะพี่เนาะนี่กำลังปงเห็นไหมไม่ dọn giọt lên vào Này, nào, Này. nó cái nó Chỉ để lấy vô nó, vì nó Này nào, nó, vì nó Này, nhỏ bị nhỏ nó Này

Ni nó no. không chị kèn một lê để lái tiểu vui nè phi nó no. à kèn ngủ no. นี่เนานะแต่เนาะ m หม h แล้วสแกงกินมือแลงนี่ของแสบเลยว่ะเอาเมือ่อใส่ทุ่งยาง มากาเฟ่เฮาเนาะนี <os> ่ม <sympath ia> ันส <jack leigh> ิไปหาหน่อใหม่นะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นส่วนเฮาเองเนาะนี่ครับหน่อมอยู่นี่เนาะกอนีบมีเนาะทุกคนเห็นอยู่อันเดียวเนาะ นี่เนาทุกคนเนาะนกำลังปงเนาะนี่ได้แล้วน้องไม่แซ่บแสบพี่เนอะน้องไม่กินดิบเนาะนี่นี่ก็คือน้องไม่กินดิบจะเอาไปต้มกินเนาะแสบโคตรแสบเลย นี่เนาะพี่น้องเอาใหม่ต้นนี้ไม่มีเนาะทุกคนต้นนี้บ่มีน้องไหมนาะต้นนี้เนาะเบิดแห้งเลย นี่บ่มีหน่อไม้หน่อไป่น้อนี่เห็นหัวปุโรอกมานี่นะทุกคนหน่อไม้จะเอาไปแกงกินเมื่อแรง มันไล่เติยนะพี่น้องเนาะนี่ส่วนของห่า